โควิดเราก็ผ่านกันมาแล้วนะคะ จัดตั้งรัฐบาลใหม่ก็ผ่านมาเรียบร้อยแล้ว แต่โครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินก็ยังผ่าทางตันไม่ได้สักทีค่ะ เรียกว่าตั้งแต่เซ็นสัญญาในปี 2562 จนกระทั่งถึงบัดนี้ก็ยังไม่ลงตัวนะคะ ข่าวว่าตอนนี้จะมีการแก้สัญญาในช่วง Airport Rail Link ด้วยนะคะซึ่งถ้าหากมีการตกลงแก้ไขสัญญากันได้จริง ขั้นตอนก็จะมีคณะกรรมการกำกับแก้ไขสัญญาช่วง Airport Rail Link ขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วก็จะเสนอสำนักงานอัยการสูงสุดตรวจสอบร่างแก้ไขสัญญา แล้วก็จะมีขั้นตอนที่สำนักงานอัยการสูงสุดตรวจสอบอีก ซึ่งก็ใช้ระยะเวลาเป็นเดือนนะคะ จากนั้นก็จะเสนอบอร์ด ECC และเสนอครม.เห็นชอบลงนามแก้ไขสัญญาต่อไปค่ะซึ่งปัญหาหลักๆนะคะของโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินก็คือพื้นที่ทับซ้อนช่วงบางซื่อไปถึงดอนเมืองก็ไปทับซ้อนกับโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนนั่นเองนะคะซึ่งก็ยังไม่ได้ข้อยุติอีกปัญหาหนึ่งก็คือรอสภากรุงเทพมหานครถอนรำรางสาธารณะบึงมักกะสันและอีกปัญหาที่กำลังจะเกิดก็คือบัตรส่งเสริมการลงทุนจาก BOI กำลังจะหมดอายุวันที่ 22 มกราคม ปี 2567 นี้ค่ะ และเอกชนคู่สัญญาเองก็ขอให้รัฐบาลหาสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำให้ โดยภาครัฐเองยินดีช่วยเหลือหาแหล่งเงินกู้ แต่ไม่ใช่การหาซอฟท์โลนนะคะ ในส่วนของ EEC เองก็รอเอกชนคู่สัญญาตอบกลับหนังสือจัดทำแผนขอเงินกู้ เดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นอย่างไรในส่วนของการแก้ไขสัญญารอบนี้จะผ่าทางตันโครงการนี้ได้หรือไม่เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดด้วยกันค่ะ โครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินนะคะ ก็คือดอนเมืองสุวรรณภูมิอู่ตะเภาเป็นโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า EEC ถือว่าเป็นแม่เหล็กสำคัญที่จะดึงนักลงทุนข้ามชาติเข้าพื้นที่ แต่ปัจจุบันการเจรจาเพื่อนำไปสู่การเข้าพื้นที่ก่อสร้างยังไม่มีข้อยุตินับตั้งแต่รัฐบาลชุดที่ผ่านมานะคะ ทั้งนี้ก็ตามข้อเท็จจริงภายในวันที่ 26 ตุลาคม ปี 2564 หรือว่า 2 ปีหลังจากที่ลงนามในสัญญาสัมปทานปี 2562 นะคะ ซึ่งเดิมเนี่ยการรถไฟแห่งประเทศไทยจะต้องได้รับเงินจำนวน 10,671 ล้านก้อนเดียวจบจากบริษัทเอเชียเอราวัณจำกัดซึ่งเป็นคู่สัญญาค่ะ แลกกับการเข้าบริหารโครงการ Airport Rail Link ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินนะคะ แต่เนื่องจากเกิดสถานการณ์โควิดในปี 2563 ก็ส่งผลให้ทุกอย่างต้องหยุดชะงัก เอกชนได้รับผลกระทบรุนแรงจากวิกฤตในครั้งนี้ก็ส่งผลให้เอกชนคู่สัญญายื่นเงื่อนไขขอผ่อนชำระเป็นรายงวดนำมาสู่การแก้ไขสัญญาใหม่ท่ามกลางเสียงคัดค้านจากสังคมว่ายังไม่ทันลงมือสร้างก็แก้ไขสัญญาเสียแล้วนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะการรถไฟเองในฐานะคู่สัญญารวมถึงรัฐบาลชุดที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันก็ต้องยืดหยุ่นแล้วก็ยื่นมือช่วยเหลือเพื่อให้โครงการเดินหน้าต่อได้นะคะ เพราะว่าหากสะดุดกลางคันอาจส่งผลเสียในหลายโครงการโดยเฉพาะเมืองการบินอู่ตะเภาและที่สำคัญยิ่งกว่าก็คือการขาดความเชื่อมั่นของนักลงทุน แต่ปัญหาใหญ่ก็คือสภาพคล่องของเอกชนที่ต้องการให้รัฐหาแหล่งเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำค่ะ ในทางปฏิบัติสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่าสกพอ.นะคะ ยืนยันว่าไม่สามารถดำเนินการให้ได้ เพราะเป็นเรื่องที่เอกชนจะต้องเจรจากับสถาบันการเงินเอง เป็นหน้าที่ของกระทรวงการคลังที่จะต้องให้ความช่วยเหลืออีกปมปัญหาหนึ่งที่ยังแก้ไม่ตกและรัฐเองจะต้องเจรจากับเอกชนคู่สัญญาก็คือให้ก่อสร้างพื้นที่ทับซ้อน แต่เอกชนต้องการให้การรถไฟเป็นฝ่ายก่อสร้างนะคะ เพราะว่าไม่ต้องการให้เกิดงบประมาณที่บานปลาย และหากให้เอกชนเป็นฝ่ายสร้างได้ มีข้อเสนอก็คือสร้างไปจ่ายไป บนพื้นที่ทับซ้อนโครงการร่วมกับรถไฟความเร็วสูงไทยจีนนะคะ ช่วงบางซื่อไปถึงดอนเมือง แต่ในทางปฏิบัติก็ไม่สามารถทำได้ค่ะ เพราะว่าเกรงว่าจะเกิดการทิ้งงานนั่นเอง ดังนั้น สกพอ.ก็ได้หาทางออกใหม่ค่ะ โดยจะยอมให้ก่อสร้างแล้วเสร็จเป็นช่วงๆ แล้วก็เปิดเดินรถ โดยรัฐเนี่ยจะจ่ายเงินค่างวดในลักษณะเดินรถไปจ่ายไปตามช่วงดังกล่าวนะคะ ทั้งนี้ก็มองว่าหากต้องเปลี่ยนแปลงแก้ไขสัญญาเพิ่มเติมจะต้องเสนอคณะรัฐมนตรีใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากที่มีการเจรจาจะแก้ไขสัญญานะคะ ปัจจุบันก็อยู่ระหว่างเตรียมเสนอแก้ไขร่างสัญญาต่อคณะกรรมการกำกับแก้ไขสัญญาค่ะ ซึ่งตามไทม์ไลน์นะคะ จะมีการประชุมภายในเดือนมกรานี้ หลังจากนั้นก็จะส่งร่างแก้ไขสัญญาให้กับสำนักงานอัยการสูงสุด จากนั้นจะใช้เวลาประมาณ 1 เดือนนะคะ คาดว่าสำนักงานอัยการสูงสุดตรวจสอบแล้วเสร็จประมาณกลางเดือนกุมภาค่ะ แล้วก็จะเสนอต่อคณะกรรมการ EEC หลังจากนั้นก็จะนำเสนอต่อครม.เพื่อพิจารณาอนุมัตินะคะ คาดว่าจะลงนามสัญญาแก้ไขร่างสัญญาได้ภายในกลางเดือนมีนาคมปี 67 นี้ โดยสกพอ.เองระบุว่าสำหรับความคืบหน้ารายละเอียดการแก้ไขร่างสัญญาในครั้งนี้น่ะจะเป็นเรื่องของการชำระค่าสิทธิ์ Airport Rail Link ค่ะ โดยจะเป็นการผ่อนชำระ 7 งวด รวมถึงการแก้ปัญหาผลกระทบทางการเงินในอนาคต หากเกิดสถานการณ์เหมือนช่วงโควิด ซึ่งคณะกรรมการ ECC และครม.เองเนี่ยได้มีมติอนุมัติเห็นชอบในประเด็นดังกล่าว ตั้งแต่เดือนมีนาคมปี 2566 แล้วนะคะ ในส่วนของการเจรจาเรื่องพื้นที่ทับซ้อนกับเอกชนคู่สัญญาก็ยังไม่ได้ข้อยุติในเรื่องนี้ค่ะ พื้นที่ทับซ้อนช่วงบางซื่อไปถึงดอนเมืองกับโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนที่ผ่านมาทางภาครัฐให้เอกชนเป็นผู้ดำเนินการก่อสร้างเองแล้วก็ปรับวิธีการชำระเงินซึ่งจะต้องนำเรื่องเข้าคณะกรรมการ EEC ก่อนขณะที่ช่วงพญาไทบางซื่อก็อยู่ระหว่างการรื้อย้ายระบบสาธารณูปโภคบริเวณคลองสามเสนของกทม.คาดว่าภายในเดือนเมษาถึงพฤษภาก็จะดำเนินการแล้วเสร็จนะคะประเด็นพื้นที่ทับซ้อนจะสรุปเมื่อไหร่นั้นตอบยากค่ะเพราะว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ฝ่ายเราเพียงฝ่ายเดียวแต่เป็นเรื่องของเอกชนคู่สัญญาด้วยเพราะว่าปัจจุบันเอกชนที่ได้รับบัตรส่งเสริมการลงทุนจาก BOI จะหมดอายุแล้วในวันที่ 22 มกราคม 2567 นี้นะคะซึ่งเอกชนอาจจะขยายเวลารับการส่งเสริมการลงทุนจาก BOI ไปถึง 22 พฤษภาคมปี 2567 ค่ะคาดว่าจะได้ข้อสรุปชัดเจนโดยการรถไฟเนี่ยจะแจ้งให้เอกชนเริ่มงานส่วนเอกชนจะดำเนินการอย่างไรก็เป็นสิทธิ์ของเอกชนนะคะซึ่งจะมีผลต่อสัญญาที่เริ่มดำเนินการทำให้ไม่มีช่องสัญญาที่จะขยายเวลาออกไปอีกแล้วที่ผ่านมาภาครัฐเจรจาให้เอกชนเป็นผู้ก่อสร้างช่วงพื้นที่ทับซ้อนเพียงรายเดียวซึ่งหากมีผู้ก่อสร้างหลายรายก็อาจจะเกิดความวุ่นวายนะคะโดยเอกชนมองว่าหากเป็นผู้ก่อสร้างเองก็จะมีเงื่อนไขเรื่องการก่อสร้างและการชำระเงินที่เป็นอุปสรรคนะคะโดยภาครัฐเคยเจรจาแล้วแต่คณะกรรมการ EEC ไม่อนุมัติการเจรจาในครั้งนั้นก็คือเป็นการสร้างไปจ่ายไปนะคะคณะกรรมการ EEC ไม่อนุมัติทำให้ต้องมีการกลับมาเจรจาร่วมกันใหม่อีกครั้งค่ะ ทั้งนี้นะคะหากเอกชนไม่ยอมเป็นผู้ก่อสร้างพื้นที่ทับซ้อนท้ายที่สุดแล้วการรถไฟก็จะต้องเป็นผู้ดำเนินการก่อสร้างเองค่ะแต่ปัจจุบันภาครัฐเนี่ยพยายามเจรจาให้เอกชนเป็นผู้ก่อสร้างก็เนื่องจากว่างบประมาณส่วนใหญ่เทไปทางโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินหากการรถไฟเป็นผู้ก่อสร้างก็จะต้องปรับงบประมาณแล้วก็ออกแบบรายละเอียดโครงการใหม่ซึ่งก็จะมีความเสี่ยงที่จะทำให้โครงการล่าช้านั่นเองนะคะส่วนประเด็นการส่งมอบพื้นที่โครงการแล้วก็การส่งมอบพื้นที่เพื่อสนับสนุนบริการของโครงการหรือว่า TOD มักกะสันและก็ศรีราชาของการรถไฟให้เอกชนคู่สัญญาตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาปี 64 นะคะตามที่กำหนดในสัญญาการร่วมทุนเนี่ยเอกชนร้องขอให้การรถไฟและก็สกพอ.สนับสนุนการขอใช้และก็ขอถอนสภาพลำรางสาธารณประโยชน์บริเวณ TOD มักกะสันที่อยู่ระหว่างการพิจารณาของสภากรุงเทพมหานครเพื่อเห็นชอบกรณีการถอนสภาพลำรางสาธารณประโยชน์นั้นนะคะพื้นที่ดังกล่าวไม่ได้มีการใช้งานมากว่า 80 ปีแต่ก็ยังพบว่าอยู่ในโฉนดที่ดินซึ่งทางกฎหมายเนี่ยขอใช้พื้นที่หรือว่าเพิกถอนได้ประเด็นลำรางสาธารณประโยชน์จะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จก่อนลงนามแก้ไขสัญญาหรือไม่นั้นเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกันเนื่องจากว่าสัญญาระบุว่าประเด็นนี้ไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขของการส่งมอบพื้นที่ โดยการรถไฟยืนยันว่าต่อให้พื้นที่ดังกล่าวมีการฟื้นฟูหรือไม่ฟื้นฟูก็สามารถส่งพื้นที่ได้หากมีการเพิกถอนท้ายที่สุดหากเรื่องนี้ยังค้างคาอยู่เอกชนต้องพัฒนาพื้นที่ดังกล่าวเองตามกฎหมายซึ่งตามหลักควรเพิกถอนลำรางสาธารณะเพราะพื้นที่ไม่ได้มีการใช้งานมานานแล้วนั่นเองค่ะ อีกประเด็นหนึ่งที่เป็นปัญหานะคะก็คือเรื่องหาแหล่งเงินกู้แทนซอฟท์โลนแหล่งข่าวจากสกพอ.นะคะได้กล่าวว่ากรณีที่เอกชนเนี่ยขอให้ภาครัฐช่วยหามาตรการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือว่าซอฟท์โลนในโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินนั้นนะคะเรื่องนี้ทาง EEC ได้อธิบายกับเอกชนชัดเจนว่าต้องทำความเข้าใจก่อนว่าซอฟท์โลนคืออะไรถ้าในความหมายของภาครัฐคือมีมติครม.สั่งให้ธนาคารรัฐปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำยืนยันว่าภาครัฐไม่สามารถทำได้แต่ในความหมายของเอกชนระบุว่าให้ทาง EEC เนี่ยเป็นคนกลางพาเอกชนไปเจรจากับธนาคารรัฐซึ่งไม่ใช่การการันตีเงินกู้หากเป็นในกรณีนี้ภาครัฐก็ยินดีช่วยเอกชนหาแหล่งเงินกู้อย่างดีที่สุดมากกว่าไม่ใช่การช่วยหามาตรการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำค่ะซึ่งที่ผ่านมา EEC ได้มีการส่งหนังสือให้เอกชนเนี่ยจัดทำรายละเอียดแผนเงินกู้ให้ชัดเจนโดยเอกชนไม่เคยทำแผนดังกล่าวมาให้ EEC ซึ่งเอกชนอ้างว่ายังมีเรื่องของสัญญาที่ยังไม่ชัดเจนทั้งนี้ตามสัญญากำหนดให้ดำเนินการได้ต่อเมื่อมีการแจ้งหนังสือให้เริ่มงานหรือว่า NTP ก่อนนะคะหลังจากนั้นจะต้องดำเนินการกู้เงินภายใน3เดือนหลังจากออก NTP แต่ในเชิงธุรกิจจะมีการกู้เงินก่อนอยู่แล้วซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่เอกชนจะกู้เงินเพียง3เดือนหากเอกชนไม่ดำเนินการภาครัฐจะยึดการดำเนินการตามสัญญาปกติส่วนสาเหตุที่เอกชนขอให้ภาครัฐช่วยหามาตรการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือว่าซอฟท์โลนเนี่ยเนื่องจากเอกชนมองว่าในปัจจุบันหากเจรจาเงินกู้เพื่อก่อสร้างโครงการกับธนาคารพาณิชย์จะได้รับดอกเบี้ยสูงทำให้คนค้ำประกันต้องรับผิดชอบสูงไปด้วยส่งผลให้สัดส่วนการปล่อยกู้เนี่ยได้ลดลงซึ่งเงื่อนไขเหล่านี้ส่งผลให้บริษัทแม่มองว่าเป็นความเสี่ยงสูงจึงอยากให้ภาครัฐช่วยซึ่ง EEC ก็ยืนยันว่าช่วยได้โดยให้ธนาคารรัฐรู้สึกว่าความเสี่ยงไม่ได้มากอย่างที่ธนาคารเข้าใจโดยให้เอกชนสามารถกู้ได้ในเงื่อนไขที่เอกชนสามารถรับได้ นอกจากนี้นะคะในกรณีที่เอกชนขอให้ภาครัฐตั้งกองทุนฉุกเฉินเพื่อใช้ในโครงการนี้โดยเอกชนให้เหตุผลว่าเมื่อโครงการก่อสร้างแล้วเสร็จพร้อมเปิดให้บริการเดินรถในระหว่างนี้จะมีค่าซ่อมบำรุงรักษาและก็ดอกเบี้ยซึ่งรายได้จากการเก็บค่าโดยสารอาจจะน้อยไม่เพียงพอต่อการชำระดอกเบี้ยจึงอยากให้ภาครัฐ มีกองทุนสำรองเผื่อกรณีที่ชำระดอกเบี้ยไม่ได้จากการขาดทุนทำให้ธนาคารยึดโครงการโดยใช้เงินจากกองทุนมาช่วยพยุงเพื่อไม่ให้โครงการล้มทาง EEC ยืนยันว่าไม่สามารถดำเนินการให้ได้นะคะ หากจะให้ภาครัฐช่วยอุ้มในขณะที่ยังไม่เกิดความเสี่ยงเพราะผิดกฎหมาย อีกทั้งภาครัฐก็ไม่ทราบรายละเอียดดังกล่าวที่ชัดเจน ซึ่งภาครัฐไม่มีงบประมาณที่จะช่วยในเรื่องนี้ ทั้งนี้นะคะ EEC ก็มองว่าควรให้เอกชนก่อสร้างโครงการแล้วเสร็จ แล้วก็เปิดเดินรถก่อนประมาณ 1 ปี เพื่อให้เห็นความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น หลังจากนั้นค่อยพิจารณาความเสี่ยงอีกครั้ง ซึ่งเรื่องนี้จะต้องใช้ระยะเวลาในการหารือนานพอสมควรค่ะ ก็หวังว่าการแก้สัญญาในครั้งนี้จะสามารถผ่าทางตันของโครงการ EEC ได้ จะได้เริ่มตอกเสาเข็มลงมือทำกันสักทีนะคะ และคุณผู้ชมล่ะคะคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้ค่ะ ถ้าหากท่านชอบคลิปนี้และเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Nimda Variety ด้วยนะคะ หรือถ้าหากท่านไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆสาระดีๆจากช่องของเราก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ได้เลย หวังว่าคงจะเจอกันคลิปหน้า ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ